ธรณีกันแสงแห่ข่อยเด้อเราบอก อันนี้ต้องบอกจากเล่าเด้ ห้ามโศกห้ามเศร้า ก็จะมีหาลังคนว่าเอา พ่อใหญ่แต่ยายตายคือไม่ให้ฟ้อนสวดสวดทั้งสี่ พี่น้องบางคนอาจจะบ่เข้าใจแต่ก็บ่จะคือนี่เฮาทำตามคำสั่งผู้ที่เราตาย อาจารย์ทองใสเว่าตั้งแต่อยู่วงน้ำกันครับเอาใหญ่เด้อคันข่อยตายเจ้าอย่ามาเปิดธรณีกันแสงแห่ข่อย เจ้ามวนย่างเดียว วางสิเด้ คือจะถิ่มห้อยเก่าพาลูกพาหลานพาพี่พาน้องมามวนเลยงานข่อยฉลองข่อยข่อยก็สิได้ไปด้วยรอยยิ้มแล้วว่านี่ผมยังจำอาจารย์ทองใส คำบอกคำจาตั้งแต่ไปน้ำกันบ่เศร้าครับผมจึงมาแล้วเมื่อนี้ แล้วก็มีพี่น้องแฟนเพลงขอ ขันจะไปงานเราเจ้าเตยอันนั้นเห็นเด้อเตยที่ว่าอาจารย์ทองใสเล่นให้เจ้าอยู่ในโมลาผ้าสิ่งแม้ว่าซั่น เตยมหาโจร750นั่นแม้ว่าซั่น ก็สิทำตามโลกขวา เนาะ แต่ผมก็จะถือโอกาส มวนกับพี่น้อง ตามคำสั่งของอาจารย์ทองใสพี่น้องอยากมวนมามวนนะผมเด้อเอาเต้ยลายเต้ย เรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับเด้อถือว่าเขามาส่งอาจารย์ทองใสนี่คือคุณนายของอาจารย์นพดลด้วยเด้อเนี่ยคุณนายอาจารย์นพดลครับ ไปเรียนน้ำกันไหม พี่น้องที่ทั้งบ้านอยากมวนมาส่งวิญญาณอาจารย์ทองใสเซิร์นเรื่องกันพี่น้องเด้อเอาเต้ยลูกเต้ยเอาเต้ย อาจารย์เอ้ยเฮ็ดไทยเราเด้อ ออกจากห้องมามวนน้ำกันด้วย จะไปมาสลอน จะไปมาสลอนใจคอยอ่อนซ้อนในวันเห็น หัวใจเอ้พี่เด่นแต่เห็นหน้าเธอทายบ่ลืมบ่เลอพี่หลงรักเธอละมันเลยมองเป็นแท้น้องอยากเป็นเจ้าของเนื้อทองสักคนอยากเป็นเจ้าของอันนี้คนไทยคนสนและขาดามเด้อเจ้าใจอายมักใหญ่คนผู้ใดเขาบอกคือคนเจ้าด้วยเท่ากะพอปานพ่อละมั้งใจอายน้ำไหลเด้อไทยกับเป็นคนแง่แง่ที่แง่จะพอที่หล่อผู้เป็นเงินก็เซิงก็เบิ่งก็เป็น ก็เซิงก็เบิ่งก็เป็นเอามาเรียนอาเรียนในบ่คนเจ้าเป็นสีงองอคนเจ้าเป็นสีงองอมาโพดมาพอคือขอกับเขาไปบ่จะเขาคุณจอมมันมอคอยสอนไปได้อ่อนซ้อนนั่นเด้เฮ้เฮ้ก็เสียเบิ่งของหลังขึ้นมาสู่ซาตั้งงานละพักนะพี่ขอถามนี่เด้อละมาลำแม่นเจ้าไปเหลือมาลำนั่นมันแท้เขาถ้าเจ้าแม่นบ่เห็นแล้วพระเย็นใช้เป็นเจ้าของพระเย็นใช้เป็นเจ้าของพี่ขอไม่มองพี่ขอไม่มอง ใบไม้พวงสมองใบหน้าผมตากระงองใบหน้าผมตากระงองพี่คิดอ่อนซองสองก่อนสองแก้มพี่อยากหาแก้มสองแก้มอ่อนมาผมตาอ่อนมันแก้มอยากมันช่างของแก้มแม่นใส่มาวันเดอร์แม่นขอแป้งฟ้าเจ้าแดงเดอร์แม่นขอยอ ออกดีแห้งไอ้เอ้ยไอ้เพิ่งเซิร์ฟไอ้เพิ่งเซิร์ฟไอ้เพิ่งเซิร์ฟเหนือเชิงกับลมไทยเพิ่งเซิร์ฟเหนือเชิงกับลมพัดคนสมภูมิอ่อนซ้อนเลย มาเด้ออาจารย์ทองใสเอ้ยมาม่วนนำกันเด้อ อันนี้ ลำพูไทยมันลูกลำพูไทยได้ นี่ อาจารย์ทองใสเด้อ ลูกศิษย์ลูกหามาคารวะเลยเด้อไอพีเด้อ เอาลำพูไทยให้เล่าไปนะ เอาฟ้อนพูไทยเด้อ ปัจจุบันฮะ ขี้สุดโตเด่นมังหันละขี้ยัง เอากระบอกว่าจะว่าขี้ยัง เอาฟ้อน โอ้ย โอ้ ย เมียเอ้ยบ่คิดถึงตั้งแต่เขา ตอนเขาไม่ดอกตามันสองเอาเคยหักกัน แรงง่ายจัดมาพร้อมก้อนก็หอมชุ่มชื่นยามกลางคืนก็เว้าง่ายนางเอาขากวยหายอ้ายเอาขากายน้องอยู่ในห้อง คือมวน ใจ เชนอ ลาเอ้ย ลาเอ้ย เมียเอ้ยบ่ทันโดนพันเทมางกินไล่ตังเทนอคำหัวพาเห็ดพาทำบ่เห็ดนำคือข้าวกี้มีแต่หลีไปหาเล่น นอนบินขี่ข้านใหญ่ หาเอิ้นหมู่มาเล่นไพ่หาส่วนหมู่มาเล่นไพ่ ทุ่มเหนือไทย เพิ่นซา กัน เบิ่งดู ลาเอ้ย ลาเอ้ย เมียเอ้ยถ้วยกับจานก่อนเคยล้างเดี๋ยวนี้อิ่มพลุกนี้เสื้อผ้ามัก เป็นปีบ่เคยมีมาสักกามโทรศัพท์บ่เคยว่างหูอีนางสันบ่เนา จักเว้าหยังกะดอ อยากโทหยังกะดออยากจับยอ ทั้ง ใส่ฟ้า บุญดี ลาเอ้ย ลาเอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ย เมียเอ้ยผัวผ้าเฮ็ดผ้าสางส่วนไปให้ลกไปนะเมียบ่เคยหัวซามีแต่หมาและน้ำคนคิดแล้วตนเจ้าของดีเมื่อยหลายเดตากแดดส่องเสียดายเงินดอกแตงน้อง เสียดายเงินดอกแตงน้อง ค่าดองนั้นเป็นหมื่นแสนคุณตัว ลาเอ้ย เมียเอ้ยผัวนี่แต่งดอกกับเจ้า บ่ได้แต่งดอกกลับมาย่ามพักเศร้าอยู่เถียงนาที่หยอกหมาที่แทนน้องคิดในของอยากหอมแก้ม แนมทางตั้งเปิดซองกะบ่เห็นหน้าน้อง กะบ่เห็นหน้าน้อง ได้ห้องให้ ดอกใสหมา คุณตัว หมาเอ้ย หมาเอ้ย หมาเอ้ยขั้นเคยแต่งดอกกับเจ้าบ่เสียเงินดอกพ่อแดงจังเงินเสียดายแห้งสักใครแต่งดอกกับเจ้ามาคิดสั่งอีเฒ่า นั่งอยู่เฮือนถ้าค่อยจมอยากหนีไปให้หม อยากหนีไปให้มุม จงปล่อยข่อยบ่เอา อีกแล้ว เมียเอ้ยเมียเอ้ย ใจเอ้ยยันจะอดบ่ได้ที่เถสะมันเบิดเทือนให้แผ่นดินสะเทือน ไหลลงดอกเฮียนซ้ำเทิงหัวดำหัวหล่อนบ่สะอ่อนมันพ่อหน่อยไล่หอดเด็กหน่อยน้อยเป้ายางเล่นตารางเฮือน หนีแม่ เมียเอ้ย เมียเอ้ย หนี หนี มึงคือบ่ดี อันนี้เป็นคำบอกคำจาของอาจารย์ทองใส นะครับที่บอกผมไว้เด้อผมทำตามคำสั่งเล่าครับ เพราะว่า บรรดาอยู่ในทุกวงน้ำผมในกันนับกันเลยครับ มีอาจารย์ทองใสสู่ทุกสู่ยากครับผมปรึกษากันตลอดคุยกันตลอด ที่อาจารย์ผมลืมบ่ได้ครับคำสั่งเล่าผมได้มาจัดตามคำขอ เอาวันนี้ให้คุณนาย ฟังล่ำให้ฟังเด้อเอาเชิญครับอันนี้เป็นคำบอกคำจาของอาจารย์ทองใส
ผู้ไทยอันนี้อาทองใสเป็นผู้คิด ดนตรีไล่ให้ค่ะอุ้มลูกนำหาผัวว่าซั่นผู้ไทยอันนี้อาทองใสเป็นผู้คิด
นะครับที่บอกผมไว้เด้อผมทำตามคำสั่งเล่าครับ เพราะว่า บรรดาอยู่ในทุกวงน้ำผมในกันนับกันเลยครับ มีอาจารย์ทองใสสู่ทุกสู่ยากครับผมปรึกษากันตลอดคุยกันตลอด ที่อาจารย์ผมลืมบ่ได้ครับคำสั่งเล่าผมได้มาจัดตามคำขอ เอาวันนี้ให้คุณนาย ฟังล่ำให้ฟังเด้อเอาเชิญครับ
ดนตรีไล่ให้ค่ะอุ้มลูกนำหาผัวว่าซั่น
พัก
มาหาเครื่องมา โอ้ยน้อง อาจารย์ผู้ฟังเอ๋ย โอ้โนสาวผู้ไทยโนมีซ้ำบอกว่าเสือคำผู้ชายบอกมันอายบ่ทันเขา เราอยู่ในกระใจน้อง คนจงหงมันมาโล มาสอพอให้เสียท่าไว้น้ำตาอุ้มลูกน้อยเสียใจเดพอบ่มีลูก โอ้ยข้าคุยกันอยู่เกยหอมกันเหมือนเกย ต้นนางเยยลงไหล ที่ผู้ไทยน้องยืนจอยนางพิธีแต่ยังน้อยคือว่ากันเข้าในบ่อนเขาควรบ่ได้ยอเท่าแก่นางบ่ได้หูตอบนางน้องเสือผู้ชายอายเอ้ย อายเอ้ย โอ้โนบาดนางได้ลูกน้อยท้องนางทองอยู่ในคันความสัมพันธ์ถัดมาหายข่าวพี่ชายจะมาตก ตกลงก่อนบ่มาจอย ไปว้อยว้อยคือปล่อยเอียน ลูกเกิดมาหน้าบ่มาตก ตกลงก่อนบ่มาจอย ไปว้อยว้อยคือปล่อยเอียน ลูกเกิดมาหน้าบ่เทียนสังคือแท้อีพ่อมันอายเอ้ย โอ้นอนางได้อุ้มลูกน้อยตามหาพ่อทอละกำโตแดงแดงตาดำดำพ่อบ่มีสิมาเลี้ยงแต่พัดใจกาเอียงมันยังแทงเลี้ยงลูกอ่อน ลูกผู้ชายแขนอ่อนสอนบ่เอาเยี่ยงอย่างอีกาแท้เด้ อายเอ้ย แม่เอ้ยข้างน้ำคองกำฟังดีเขมราชเมืองดอนตาลตานุมานมุกดาหารธาตุพนมกับไปแล้วเมืองนครบ่มีอายสีสงครามบ่มีเพิ่นเปิดปัญญาแต่น้องเอิญผู้ไทยหัวดอกแม่บอนลาโน อายเอ้ย โอโนตัดสินใจขึ้นรถยนต์จากเมืองไปเมืองสมเด็จยาม17 นาฬิกาที่ดวงมาหาอายถึงเมืองกรุงแห่งเป็นหายคนมันหลายอายสิอยู่ใส่เด้ ผู้ชายเอ้ยถึงตลาดหมอชิดแล้วอุ้มลูกน้อยเลยนั่งให้บ่มีหูกองที่ไปอายเอ้ย อาย อายเอ้ย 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 อายเอ้ยอายเอ้ยอายเอ้ย ค่ะ มากับพญาทองใสมา
ซ้ำนี่แหละเนาะเอาให้ลูกหลานมวนก็แล้วกันแล้วสำหรับผู้ใดเป็น สภาพผมมาทำบุญน้ำในลูกหลานผู้ใดถือสิรับซ่องเอา ไปล่ะ ทั้งเวทมารับซ่องเลยลูกหลานเอาทำบุญน้ำ อาจารย์ต้องใส่เด้อ เอาสาธุสาธุสาธุเอามันมาลูกมันต่อไปเลยลูก
ขอบคุณค่ะ โอ้ สวดสวดเลยค่ะพี่น้อง น้องทีม มาเอา ติ๊บน้ำแม่นะจ๊ะ เอาบัดนี้
อาคมทับถนน
แจ้งนะครับ รถโตโยต้ายาริสนะครับ 8846 นะครับ ขยับรถด้วยนะครับผม รบกวนเด้อ โตโยต้ายาริส 8846 ครับ รถเพิ่นสิออกครับผม รบกวนจักหน่อยเด้อครับผม
บัดนี้สิเป็นการขับร้องเพลง วงโปงลาง สังเงินจัดมาฝากพี่น้อง ผมเคยไปอเมริกากับอาจารย์ทองใส กับพ่อใหญ่นพดล พ่อใหญ่ ที่ตายแล้ว ที่ตายแล้วครับ มีพ่อใหญ่สมานหงสา ไปลำอยู่อเมริกาครับ มาแดนเซอร์ครับ ตอนนั้นไปม่วนหลาย อาจารย์ทองใสกินไวน์ฮากแตก วงโปงลางสังเงินจัดมาฝาก